สปิริตแปลว่าจิตวิญญาณ Soil แปลว่าดิน ดินที่มีจิตวิญญาณหมายความว่า เราต้องดูชื่อของดินว่าภูมิภูมิพลพลังของแผ่นดินเพราะนั้นในหลวงเนี่ยก็คือตัวแทนของดินนั่นเอง เพราะนั้นพวกเราเหมือนเหมือนว่ามากตัญญูต่อ แม่ธรณีมากตัญญูต่อแผ่นดินก็คือกตัญญูต่อในหลวงเพราะชื่อของท่านคือภูมิพล พลังของแผ่นดินเพราะนั้นแผ่นดินที่จะมีพลังได้มันก็ต้องมี จิตวิญญาณแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือดินดีนั่นแหละดินดีน้ำดีป่าดีนี่แหละคือพลังของแผ่นดินเพราะว่าถ้าดินดีน้ำดีป่าดีแล้วมันก็จะเกื้อกูลสรรพชีวิตไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ตาม ใต้ดินก็ดีหรือพืชที่อยู่บนดินก็ดีแม้แต่ต้นไม้แม้แต่สัตว์ป่าหรือแม้แต่มนุษย์เราเนี่ยก็ได้พึ่งพาอาศัยอันนี้คือความหมายของสปิริตของแผ่นดินไม่ว่าใครจะเหยียบย่ำแผ่นดินก็ไม่เคยเดือดร้อนใครจะมาทำร้ายทำลายแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็หมายความว่าใจ เราต้องฝึกใจคนให้เหมือนกับหนักแน่นเหมือนกับแผ่นดินจะแดดร้อนจะลมฝนยังไงแผ่นดินไม่เคยว่าใคร นั่นแหละอันนี้ก็คือความหมายของสปิริต ของแผ่นดิน แล้วก็ สปิริตของเครือข่ายก็คือเราทำงานเนี่ยเราต้องมีจิตวิญญาณ ที่เราจะมาทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมไม่ได้เอาผลประโยชน์แต่ว่า เอาประโยชน์ของชาติเอาประโยชน์ของบ้านของเมืองเนี่ยเป็นหลักนี่คือจิตวิญญาณของพวกเราที่ที่เป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยเขาเรียกว่าเป็นสปิริตของ volunteer เพราะองค์กรของเราเป็นองค์กร อาสาสมัครไม่ใช่เป็น เอ็น จี โอ ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นภาคเอกชนแต่พวกเราเป็นล้วนแต่เป็นกลุ่มจิตอาสาเนี่ยสปิริตมันก็เลยเกิดขึ้น spirit partnership เนี่ยคือทุกองค์กรทุกภาคีที่เข้ามาร่วมกับเราคือล้วนแต่มีจิตใจที่ อยากทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองอยากจะทำให้ สังคมนี้มันดีขึ้นสิ่งแวดล้อมนี้มันดีขึ้นพอมีอุดมการณ์ร่วมกันแบบนี้เมื่อมาช่วยกันสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรมันขึ้นมามันก็ ก็เลยเป็นผลอย่างที่เราเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ดีขึ้นดินก็ดีขึ้นน้ำก็ดีขึ้นป่าก็ดีขึ้นผู้คนดีๆก็มารวมกันทำกิจกรรมดีๆนั่นเอง